การประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติ เป็นหนึ่งในภารกิจของสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ด้านการพัฒนาบุคลากร ตามนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ โดยเริ่มมีการจัดประชุมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันนับเป็นการจัดประชุมครั้งที่ สิบ ภายใต้แนวคิดหลัก วัคซีน เครื่องมือด้านการระบาดของโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอองค์ความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านวัคซีน แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องและสนใจ ภายในงานแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ การจัดการประชุมวิชาการ และการจัดนิทรรศการออนไลน์ในรูปแบบ ทู ดี Animation Virtual Exhibition โดยแบ่งออกเป็น ห้า โซนดังต่อไปนี้ โซนที่หนึ่ง คือนิทรรศการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ที่จะเล่าเรื่องราวการระบาดของโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน และโรคอุบัติใหม่ รวมถึงความสำคัญของการนำวัคซีนมาใช้ เพื่อป้องกันควบคุมโรค ซึ่งต้องมีกลไกการจัดหาและการพัฒนาขึ้นเองในประเทศ ประกอบด้วยการวิจัยพัฒนา การผลิต หรือการรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งขับเคลื่อนโดยนโยบายและแผนยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงด้านวัคซีน และบลูพรินท์เพื่อการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประชาชนไทย พร้อมกับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ ความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งรัฐ เอกชน และประชาชนที่เป็นแรงผลักดันสำคัญ ทำให้ประชาชนในประเทศได้รับวัคซีนทั้งในภาวะปกติ และภาวะฉุกเฉินที่มีการระบาดใหญ่ของโรคอุบัติใหม่ โดยมีการกำหนดนโยบายการใช้วัคซีนที่สอดคล้องกับนานาชาติ และเหมาะสมกับบริบทของประเทศ รวมทั้งมีการสื่อสารข้อมูลด้านวัคซีนที่ถูกต้องรวดเร็ว เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเหมาะสมต่อกลุ่มเป้าหมาย โซนที่สอง คือเครือข่ายการวิจัยพัฒนา การผลิต การประกันคุณภาพ และการนำวัคซีนไปใช้กับประชาชนที่ประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายตามวงจรการพัฒนาวัคซีน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และมหาวิทยาลัย รวม ยี่สิบสี่ แห่ง ได้แก่ ด้านการวิจัยและพัฒนา ด้านการผลิตวัคซีน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการประกันคุณภาพ และด้านการใช้วัคซีน โซนที่สาม คือการแสดงโปสเตอร์วิชาการที่นำเสนอผลงานวิจัย และวิชาการด้านวัคซีน รวม สิบเก้า ผลงาน โซนที่สี่ คือ รางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์ในการพัฒนางานด้านวัคซีนของประเทศ ซึ่งคัดเลือกจากบุคคล คณะบุคคล หรือหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนางานด้านวัคซีนของประเทศ จำนวน สอง รางวัล เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โซนที่ห้า คือ รางวัลประกวดคลิปวิดีโอ เป็นโครงการที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดทำขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยคาดหวังให้ประชาชนได้เข้าใจถึงความสำคัญของการพึ่งตนเองด้านวัคซีน ซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงด้านสุขภาพ โดยการประกวดแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง ระดับอุดมศึกษา หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ปวส และประเภทที่สอง ระดับประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ท่านสามารถเข้าชมนิทรรศการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แวคคอน เอฟ เท็น ขีด เอ็กซิบิชั่น ดอท คอม และหากต้องการเข้าร่วมการประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ สิบ สามารถเข้าร่วมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัคซีนคอนเฟอเรนซ์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สถาบันวัคซีนแห่งชาติหวังว่าการจัดแสดงนิทรรศการออนไลน์นี้จะทำให้ผู้ที่เข้าชมเข้าใจถึงความสำคัญของการมีวัคซีนเพื่อการป้องกันควบคุมโรคทั้งในภาวะปกติและภาวะที่มีการระบาดของโรคอุบัติใหม่ รวมทั้งการวิจัยพัฒนาและการผลิตวัคซีนเพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน โดยมีแรงขับเคลื่อนที่สำคัญทั้งด้านนโยบาย งบประมาณ องค์ความรู้ ศักยภาพด้านวิชาการ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วนได้ดียิ่งขึ้น